ตัวซิลิโคนหลักๆเนี่ยจะใส่อยู่ในชั้นกล้ามเนื้อเพราะว่ากล้ามเนื้อของตัวก้นเนี่ยค่อนข้างหนามีประมาณ3ชั้นแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราใส่ซิลิโคนใต้กล้ามเนื้อได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปลอดภัยในแง่ของในระยะยาวเพราะว่าพอเวลาเราฉีดสารเหลวเราฉีดชั้นเหนือกล้ามเนื้ออยู่แล้วก็จะมีคำถามว่าเสริมไปแล้วเนี่ยจะนั่งได้ไหมเมื่อไหร่จะนั่งได้โดยปกติเราเสริมพวกนี้เราเสริมใต้ก้นก็จริงนะครับเราเย็บปิดให้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่แล้วทีนี้ว่าแผลตรงนี้ครับกว่ามันจะหายดีสมบูรณ์ที่จะแข็งแรงที่สามารถที่จะดึงให้มันไม่ฉีกขาด
อืม ค่ะ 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 อา
มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาผมจะแนะนำคนไข้ในช่วง2อาทิตย์แรกเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการนั่งเป็นหลักเพราะว่า
ค่ะ อืม
แผลตรงนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะเย็บดี3ชั้น4ชั้นทากาวอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นจุดที่ลงน้ำหนักมากที่สุดอยู่แล้วเวลาเรานั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเรานั่งนานความเสี่ยงตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงผ่าตัดแรกใหม่ๆช่วงประมาณ
อืม ค่ะ อ๋อ
1-2 อาทิตย์แรกพยายามหลีกเลี่ยงการที่จะต้องลงน้ำหนักแถวนี้เยอะๆหลังผ่าตัดใหม่ๆภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยก็คือพวกเวลาขับถ่ายพวกนี้ครับจะกระเด็นโดนของแผลทำให้เกิดการติดเชื้อตามมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากผ่าตัดพวกเสริมก้นพวกนี้ครับอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษมากๆเลยในการเรื่องของเวลาขับถ่ายพวกนี้ต้องอย่าให้พวกน้ำสายชำระหรือว่าน้ำกระเด็นโดนเข้าไปที่แผลเพราะว่านี่จะมีผลได้
อืม อ๋อ อืม ค่ะ อืม อืม อ๋อ